สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเข้าครัวกับปู้นะคะ ในคลิปนี้นะคะจะชวนมาทำผัดถั่วฝักยาวใส่ไข่เค็มค่ะ วัตถุดิบน้อยเครื่องปรุงก็น้อยนะคะทำง่ายแล้วก็อร่อยมากๆเลย ขอเชิญติดตามชมได้เลยค่ะ ค่ะไข่เค็มปู้จะใช้สามฟองนะ แล้วก็ถั่วฝักยาวนะคะ ประมาณสิบฝักนะคะ แล้วก็ กระเทียมจีนค่ะหกกลีบค่ะ ถั่วฝักยาวนะจะหั่นแบบไหนก็ได้นะคะ จะหั่นแบบตัดตรงแบบนี้ก็ได้ หรือว่าจะหั่นเป็น แฉลบนะคะ แบบนี้ก็ได้ พวกหั่นแบบนี้ดีกว่า ไข่เค็มค่ะ ผ่าครึ่งก่อนนะคะ จากนั้นค่ะ ควักเอาออกมานะคะ แล้วเดี๋ยวค่อยมาหั่นอีกทีหนึ่งค่ะ ไข่ฟองหนึ่งนะคะ หั่นเป็นแปดชิ้นนะคะ อันนี้ปูตั้งกระทะใส่น้ำนะคะ พอเดือดแล้วนะ จะเอา ถั่วฝักยาวลงไปลวกค่ะ แต่เคล็ดลับที่จะทำให้ผักของเราสีเขียวสดใสนะคะ ใส่น้ำมันพืชลงไปนิดหน่อยค่ะ จากนั้นก็นำถั่วฝักยาวลงไปลวกเลย ลวกไม่นานนะคะ ประมาณสักครึ่งนาทีค่ะ ตักขึ้นนะคะ ใส่ในน้ำค่ะ จะเป็นน้ำ น้ำที่เปิดจากก๊อกนะคะ หรือว่าจะเป็นน้ำที่ผสมน้ำแข็งก็ได้นะ กระทะอีกใบนะคะ ใส่น้ำมันหมูค่ะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเคล็ดลับนะคะ ในการทำผัดให้อร่อยนะคะ น้ำมันหมูนี่คือสุดยอดเลยค่ะ จากนั้นนะคะก็นำกระเทียมจีนนะคะ ที่เราสับไว้แล้วนะคะ ลงไปค่ะ เจียวกระเทียมให้เหลืองเลยค่ะ ตอนนี้ยังใช้ไฟนะคะ ประมาณนี้นะ ไม่ต้องแรงมากนะคะ ใช้ไฟอ่อนๆ เจียวกระเทียมเหลืองดีแล้วนะคะ ก็จะใส่ตัวไข่เค็มลงไปผัดค่ะ ใครจะชอบเป็นแบบชิ้นๆ หรือว่าจะบี้ๆให้เขาเป็นชิ้นเล็กๆอีกหน่อยนึงก็ได้นะ จะได้เข้าน้ำเข้าเนื้อค่ะ เวลากินนะมันจะฟินนะคะ ตักใส่พริกไทยลงไปค่ะ อันนี้ผู้ใช้เป็นพริกไทยทั้งสามสีนะคะ บดรวมกันนะคะ พริกไทยก็ควรจะเป็นพริกไทยที่เราบดใหม่ๆเลยค่ะ จากนั้นนะคะก็เร่งไฟแรงนะคะ ใส่ถั่วลงไปค่ะ ปรุงรสด้วยน้ำมันหอยนิดเดียวนะคะ ไม่ต้องเยอะ แล้วก็ใส่น้ำตาลนะคะ เพื่อตัดรสค่ะ เร่งไฟแรงแล้วก็ผัดเร็วๆค่ะ อ่า แป๊บเดียวจริงๆนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ปิดไฟได้เลย ตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟค่ะ กินร้อนๆนะคะ อร่อยมากๆนี่ค่ะ น่ากินไหมคะ ใครชอบถั่วฝักยาว ใครชอบไข่เค็ม ใครชอบผัดสไตล์แนวๆนี้นะคะ เอาไปลองทำได้นะคะ ขอรับประกันว่าอร่อยมากๆเลยค่ะ ขอบคุณนะคะ สำหรับการติดตามชมนะ ผู้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะคะ รวมถึงกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้ด้วยนะคะ สุดท้ายนี้นะ ขออวยพรให้รวยๆ เฮงๆ กันทุกๆคนนะคะ คลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ